สนุกคิด สนุกทำกับวิทยาศาสตร์ มาเรียนวิทยาศาสตร์ให้สนุกและเข้าใจง่ายกับครูทิพย์กันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทิพย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูทิพย์จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ต้องอาศัยปัจจัยต่างๆ ที่จำเป็นดังนี้ 1. อาหาร อาหารเป็นปัจจัยหนึ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ 2. น้ำ 3. อากาศ ปัจจัยที่ 1 อาหาร อาหารคือสิ่งที่รับประทานแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย นอกจากนี้ อาหารยังช่วยให้ระบบการทำงานของร่างกายเป็นไปอย่างปกติ นักเรียนจะต้องรู้จักเลือกรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งจะต้องมีครบทั้ง 5 หมู่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาหารหลัก 5 หมู่ อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 มีสารอาหารประเภทโปรตีน ได้แก่ ไข่ นม เนื้อสัตว์ และถั่วต่างๆ สารอาหารประเภทโปรตีนช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง เผือก มัน และน้ำตาลค่ะ สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตจะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย ทำให้ร่างกายอบอุ่น และมีกำลังในการทำงานต่างๆ หมู่ที่ 3 ผักชนิดต่างๆ มีสารอาหารประเภทแร่ธาตุ ช่วยในระบบขับถ่ายเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ และต้านโรค หมู่ที่ 4 ผลไม้ชนิดต่างๆ มีสารอาหารประเภทวิตามิน วิตามินช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย ช่วยในระบบขับถ่าย เสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ และต้านโรค เหมือนกับหมู่ที่ 3 ค่ะ หมู่ที่ 5 สารอาหารประเภทไขมัน ไขมันได้จากไขมันพืช และไขมันสัตว์ สารอาหารประเภทไขมัน ไขมันช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ปัจจัยที่ 2 น้ำ น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์ในร่างกาย ช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ซึ่งคนเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบในร่างกายถึง 72% ด้วยกัน เราควรดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว เพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติ ปัจจัยที่ 3 อากาศ อากาศใช้ในการหายใจเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ การได้รับอากาศที่บริสุทธิ์จะช่วยให้ร่างกายสดชื่น สุขภาพกายและสุขภาพจิตแข็งแรง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ วันนี้ครูทิพย์ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ